วันนี้สายสงสัยฝนจะมาอีกบ้างเนี่ย เมื่อคืนโอ้ยนึกว่าฝนมันจะหมดแล้ว ฟาดมาอย่างหนักอีก เมื่อวานก็คณะทีมงาน โครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดา ที่ไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า จะไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าที่ศรีลังกา ในเดือนพฤศจิกายน ก็ได้ติดต่อมา ว่าหลวงพ่อเจตนาของเราทีแรก ว่าจะไป กำหนดว่า จะไปผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ให้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองข้อเข่า แล้วเราก็ เงินที่รับบริจาคมาเราก็จัดสรร ไว้ แต่ตอนนี้พอทางนู้นมาคัดกรอง เขาแจ้งมาเขาว่าจะขอความเมตตาทางนี้ เพิ่มเป็นแปดสิบหกข้อเข่า ตอนนี้แปดสิบหกข้อเข่ามันก็เพิ่มขึ้นมาอีก อ่ามัน เงินงบประมาณที่เรา จัดทอดพระป่าที่ได้รับการบริจาคมาเนี่ย รู้สึกว่ามันจะตึงตัว ก็เลยจะต้อง ขอบอกข่าวแจ้งข่าวไปให้ในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ ผู้ที่ใจบุญทั้งหลาย ให้บอกข่าวสารนี้ไป เรายังเรายังรู้สึกว่า งบประมาณที่จะต้องใช้จ่ายในการทำอันนี้ ยังตึงตัวอยู่ เพราะฉะนั้นต้องขอความเมตตา ในคณะหมู่ศิษยานุศิษย์ คณะผู้ใจบุญทั้งหลาย ให้ยังร่วมกันในการบริจาคสมทบเข้ามา เพราะว่าโครงการนี้ จากปีนี้ในเดือนพฤศจิกายน <coughs> เราจะไปไปที่ศรีลังกา ที่แรกก็กำหนดไว้ว่าเจ็ดสิบสองข้อเข่า แต่ทางนู้น รู้สึกว่าก็มีพวกยากไร้เยอะแล้วก็มีปัญหาที่หนัก ในเรื่องข้อเข่าอันนี้ ก็เลยขอความเมตตามาเพิ่มเป็นแปดสิบหกข้อเข่า เขาก็ถาม ติดต่อถามมาที่หลวงพ่อว่าว่ายังไงบอกเอ้า มันมีความจำเป็นก็ก็เอา ก็แล้วแต่หมอพิจารณา ลงใจแล้วก็เอาเอาเอาได้หรอก เพราะว่าเราก็เชื่อมั่นว่า น้ำจิตน้ำใจของคณะศิษยานุศิษย์ ของพวกเราชาวพุทธทั้งหลายนี่ คงจะไม่ไม่ขาดเคยไม่ขาดแคลนหรอก เพราะ สภาพความเป็นอยู่ของเรา บุคคลที่ไม่เดือดร้อน ยังมีมาก เราก็เราก็เจียดส่วนเกินของเราออกมา ที่เราเจียดออกมาแบ่งปันออกมาแล้วเราไม่เดือดร้อน ครอบครัวของเราไม่เดือดร้อน เราก็แบ่งปันออกมาเพื่อมนุษยชาติอันนั้น พอถ้าไม่ได้คณะเราไปช่วยเหลือเขาแล้วเนี่ย เชื่อว่าบุคคลเหล่านั้น ก็จะได้รับความทุกข์ทรมานไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้ ก็จะอยู่อย่างทุกข์ทรมานความเจ็บปวด แล้วก็จะเป็นภาระแก่ครอบครัวเป็นภาระต่อสังคม เหมือนครั้งก่อนที่หลวงพ่อได้ไปกันที่ประเทศภูฏานเนี่ย ก็มีหลายคนที่ เดินไม่ได้ มาหลายปี ก็มีลามะลามะผู้หนึ่ง ท่านก็บอกว่าท่านได้กินยาแก้ปวดมาตลอดแปดปีไม่ได้ขาดเลย ต้องกินยาอยู่กับยาแก้ปวดทุกวันทุกวันมาถึงแปดปีกว่าแล้ว แล้วก็เป็นภาระแก่ครอบครัวเป็นภาระต่อสังคม ที่เขาจะต้องดูแลพยุง เข็นวีแชร์อะไรต่ออะไรต่างๆแล้วก็ไม่สามารถที่ไปทำคุณทำประโยชน์ ดังที่ตัวเองอยากจะทำให้แก่สังคมให้แก่ครอบครัวได้ พอทางทีมเราคณะเรานี่ ไปจัดไปไปทำให้เข้าไปในห้องผ่าตัด จนออกมานี่ สามชั่วโมง ถือ walker เดินเลย พวกทีมหมอให้ถือเดินทันทีเลย ก็เดินเดินนอกแดงนอกแดงไปได้ทันทีเลย น้ำหูน้ำตาไหลกันเป็นแถว พอเราเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้แล้วถ้าเราไม่เดือดร้อนแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะสงเคราะห์ อย่างยิ่ง เพราะว่ามันเห็น เห็นคุณประโยชน์ที่ที่เราได้สงเคราะห์ออกไปแล้วผู้ที่รับการสงเคราะห์ของพวกเราเนี่ย เขาได้รับคุณได้รับประโยชน์เห็นเห็นเดี๋ยวนั้นเลย จากความทุกข์ทรมานจากจากความเจ็บปวด ก็กลับมาหายเจ็บหายปวดแล้วก็เดินเหินได้ อันนี้แหละเราก็ได้กระทำกันมาแล้ว ปีนี้ก็เป็นเป็นครั้งที่สาม ที่เราเดินตามรอยขององค์ศาสดา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เนปาลที่ลุมพินี สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า เรียกว่าไปตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของพระพุทธเจ้า แล้วก็บูชาคุณพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าเป็นโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาเพราะพระบรมศาสดาอุบัติเกิดขึ้นที่นั่น ก็ก้าวไปด้วยความเมตตา ในหมู่มนุษยชาติ เราแบบไม่เลือก ไม่เลือกชั้นวรรณะอะไร เหมือนหลวงตาท่านพูดอยู่เสมอว่าเมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก เพราะเมตตาเนี่ยถ้าแผ่กระจายไปถึงที่ไหนก็ตาม ล้วนแต่สร้างความร่มเย็นสร้างความอบอุ่น ให้เกิดขึ้นมาต่อชุมชนนั้นสถานที่นั้น ทั่วไปแบบไม่เลือก เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็เช่นกันโครงการก้าวแรกของพระบรมศาสดาในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าให้แก่ผู้ยากไร้ เราไปแบบ ไม่เลือก คือเลือกในที่จำเป็น เลือกในที่จำเป็นเท่านั้น ในหมู่บุคคลผู้ยากไร้ ถ้าผู้ที่เขามีฐานะ เขาก็ไปแม้นแม้นที่นั่นยังไม่มีความพร้อมเขาก็ไปต่างประเทศได้ เพราะฉะนั้นพอโครงการของเราเนี่ยไปถึงสนามบินลงลงเครื่องนี่ ผู้คนทางนั้นเนี่ยมามาต้อนรับมายืนเข้าแถวต้อนรับเยอะแยะ คุณหมอเขาบอกว่าเนี่ยคนไข้ของเราทั้งนั้นเนี่ย คือเป็นคนไข้ที่มาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า ไปแล้ว ก็เพราะว่าเขามีฐานะเขาสามารถเดินทางมาได้เสียค่าใช้จ่ายได้ แต่พวกยากไร้เนี่ยเขาไม่ก็ไม่มีโอกาสอย่างนั้น แล้วอีกอย่างหนึ่งความพร้อมความสามารถของของหมอของ เจ้าหน้าที่พยาบาลอะไรต่ออะไรต่างๆก็ยังไม่มีความพร้อม ทางเราก็เลยได้นำเอาเทคโนโลยี นำเอาความรู้ความฉลาดความสามารถต่างๆทั้งหลายไปป้อนให้เขาไปอบรมเขา ไปสอนเขาไปแนะนำเขาให้เขาสามารถยืนอยู่ด้วยปีแข้งเขาเองได้ให้สามารถทำ ด้วยตัวของเขาเองได้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วต่อไปเขาก็ยืนอยู่ด้วยปีแข้งเขาไม่ต้องไปอาศัยพวกอื่นที่จะมา ทำให้เขาอีกต่อไป ทางเราทีมเราเราก็ไปไปที่ใหม่ต่อไปที่เขาที่เขามีความความขาดแคลนขาดเขินขาดแคลนที่ยังมีผู้ยากไร้ที่มีปัญหานี้แล้วก็มีหมอสาธารณสุข ที่ยังไม่มีความสามารถ พร้อมที่จะทำอย่างนี้ เราก็จะไปแนะนำเราก็จะไปสอนไปอบรมเขา ให้เขาสามารถทำได้ยืนอยู่ได้ปีแข่งของเขาเองได้ ซึ่งปีนี้โครงการของเราก็เราก็จะไปที่ ประเทศศรีลังกา เป็นการฉลอง สมโภช ครบรอบเจ็ดสิบปีสัมพันธไมตรีทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับศรีลังกาด้วย แล้วก็เป็นการ ถวายพระราชกุศลต่อพระเทพ ที่พระองค์เจริญพระชนมพรรษามาถึงเจ็ดสิบสองพรรษา ทีแรกเราก็ตั้ง เจ็ดสิบพรรษาทีแรกเราก็ตั้งใจว่า เราจะไปทำให้เจ็ดสิบสองข้อเข่า แต่ตอนนี้ปรากฏว่าทางนู้นขอมาเพิ่มมา เป็นแปดสิบหกข้อเข่าซึ่งทางทีมงานได้ได้โทรติดต่อบอกหลวงพ่อมาเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ เราก็คงจะต้องระดมทุน แต่ถ้าจะจัดเป็นพระป่าอีกหลวงพ่อก็ว่ามันจะเฝือไป ก็บอกบุญไปในหมู่ผู้ที่มีความพร้อมกันแล้วกัน แล้วก็ คณะศิษยานุศิษย์ที่ได้ได้ทราบข่าวสารในนี้เราก็บอกบอกบอกข่าวไป ในหมู่มิตรสหายในหมู่ญาติพี่น้อง ของพวกเรา ถ้าใครมีความพร้อมที่เขาไม่เดือดร้อน ก็อยากจะขอความเมตตา อนุเคราะห์สงเคราะห์ในโครงการนี้มา เพื่อให้โครงการนี้ ทำได้อย่างสะดวก ไม่เป็นกังวลอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะจริงๆแล้วโครงการนี้เนี่ยพวกหมอพวกเจ้าหน้าที่ต่างๆทั้งหลาย ต้องสละอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากเลย ต้องทุ่มเทให้เรียกว่ามีจิตอาสาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหน้าที่การงานของเขาก็รัดตัวอยู่ทุกวันเขาต้องลางานที่เขาทำอยู่เป็นประจำนั้น ลางานออกมา แล้วก็ไปทำ ในโครงการนี้ไม่มีรายได้ อะไรต่ออะไรทุกอย่าง ที่จะ ที่จะเป็นการจ้าง มีแต่ต้องล้วงกระเป๋าตัวเองออกมาช่วย ในโครงการนี้ ในการในความในการอยู่ในการใช้จ่ายอะไรต่ออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไปร่วมงานผู้ที่ไปทำงานนี้ จึงเป็นบุคคลที่มีใจเป็นกุศลจริงๆเป็นหมอเทวดาจริงๆเป็นพยาบาลเทวดาจริงๆอันนี้ก็พวกเราที่มีความพร้อมก็น่าจะสนับสนุน พวกที่ เจ้าหน้าที่ต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นที่เขามีใจ ในความเป็นหมอเป็นพยาบาลอย่างเต็มร้อย ที่จะสงเคราะห์ต่อผู้เจ็บไข้ได้ป่วย โครงการนี้เราก็จะไปแล้วแล้วหลังจากที่เสร็จจากศรีลังกาแล้ว ในเดือนกุมภาพันธ์ เราก็ยังมีโครงการอันนี้ จะไปที่ประเทศลาว เพราะประเทศลาวนี่ รู้สึกว่า ค่อนข้างจะ ขาดเขินขาดแคลน แล้วก็ล้าหลังในในในด้านสาธารณสุขในด้านหมอด้านนี้มาก ทางเราก็จะไปอบรม ไปแนะสอน ในเทคโนโลยีความสามารถให้เขามีความสามารถยืนอยู่ด้วยปีแข่งเขาเองได้ แล้วก็ ไปทำให้แก่พวกผู้ยากไร้ ใน ในเวียงจันทร์ ในเดือนกุมภาพันธ์ แต่ที่หมอก็ว่าในทางไปทางเอ่อ ทางเวียงจันทร์นั้นก็คงจะทำไม่ได้มากเพราะว่าเขามีห้องผ่าตัดเพียงแค่สองห้อง เราก็มีเวลาให้ไปเพียงแค่ สี่ห้าวัน ก็คงจะทำไม่ได้มาก ทางหมอก็แจ้งมาว่าไปทำทางเวียงจันทร์ก็งบประมาณคงคงจะใช้ประมาณสัก สามล้านกว่าบาท ก็น่าจะพอ อันนี้ก็บอกข่าวไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ทั่วไปด้วยเด้อช่วยกันบอกไป เพื่อความอยู่ ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจด้วยกันเพื่อแผ่กันกระจายไปให้ทั่วทุกหนทุกแห่ง ดังที่องค์หลวงตาท่านพูดอยู่เสมอว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เราก็เดินตามรอยขององค์หลวงตาด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ อารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี กายโยโก ภาวะอภิวันธนาสิ ริสานิต วนทานปัจจายโน ใจตาร ธรรมา ตันติอายุวานโน สุขัง ภารัง อายุโดภระโดเทโร วันนาโดปฏิภาณโด โส คาสาดาตเมธาเว โสขันโสอธิคจติ อายุงกตวันพรังวันนังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยจายสวาโหติ ยะถายะโทปะปัจจตินติภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตาสดาโสทิภวันตุเตภ วตุสัพพมังครังราคันตุสัพเทวตา สัมบัติธรรมานุภาเวตาสดาโสทิภวันตุเตภ วตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตา สัมบาสังฆานุภาเวตา สทาโสทิภวันตุเต จัดอาหารทางเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงเด้อ เอาจัดอาหารกันซะก่อนทานอาหารซะก่อน